ก็สวัสดีครับทุกคนนะครับ ทักทายยามเช้านะครับทักทายยามเช้า สำหรับคลิปนี้แอดก็จะมาทำ คลิปปักหลักหน่วยละหน่วยบนล่างนะครับสี่ตัวมาหนึ่งตัวนะครับ ก็เป็นสูตรที่แอดใช้งานจริงนะครับใช้งานจริงมาแล้ว สี่งวด สามสี่งวดนะครับ ก็เดินดีนะครับเดินดีเป็นสูตรที่ปักหลักหน่วยเท่านั้นนะครับหน่วยบนล่างนะครับ ก่อนจะไปดูเนื้อหาในคลิปก็มาดูคำเตือนนะครับคำเตือน ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับ เป็นเพียงแนวทางคณิตศาสตร์หาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ความปรารถนาดีจากช่อง เอส chaiชาแนลเลขเด็ดๆพารวยนะครับ ก็มันดูกันเลยนะครับมันดูกันเลย เราจะเริ่มตั้งแต่ งวดที่ออก สาม งวดที่ออกห้าหกสามสามสองนะครับ ห้าหกสามสามสองนะครับ ปักหลักนะครับ หน่วย บน ล่าง ก็ว่าจะซื้อไม้บรรทัดก็ลืมทุกทีนะครับ ก็ไม่ได้ซื้อนะครับ หนึ่ง แปดขีดหกแปด ก่อนเราจะเริ่มตั้งแต่งวดแรกนะครับ งวดแรกทำได้นะครับ สี่ เจ็ด ศูนย์ สามนะครับ ก็ออกนะครับ ห้า หก สาม สาม สองนะครับก็เข้าไปที่หลักสามนะครับ ผมเขียนสองนะครับ สามสองนะครับ ก็เข้าไปที่สาม ตำแหน่งหลักหน่วยบนนะครับตำแหน่งหลักหน่วยบน งวดที่หนึ่งนะครับงวดที่หนึ่ง ก็มาดูงวดที่สองนะครับงวดที่สอง หนึ่ง สี่ เจ็ด ศูนย์นะครับงวดที่สองนะครับ นับผลที่ออกนะครับ หก แปด เจ็ดนะครับ สาม หกนะครับ สามหก สามหกนะครับก็เข้าไปที่ตำแหน่งหลักเจ็ดครับตำแหน่งหลักเจ็ด ตำแหน่งหลักเจ็ดนะครับ ก็มาดูงวดที่สามนะครับงวดที่สาม งวดที่สามทำได้นะครับเจ็ด เจ็ด ศูนย์ สาม หกนะครับ ก็ออกนะครับ สองสองเจ็ดนะแปดห้านะครับสองสองเจ็ด แปดห้านะครับ ก็เข้าไปที่เจ็ดนะครับเข้าไปที่เจ็ด เอาเป็นงวดที่สามติดต่อกันนะครับเข้าเป็นงวดที่สามติดต่อกันนะครับ ก็มาดูงวดที่สี่นะมาดูงวดที่สี่ ดูงวดที่สี่นะครับ ทำได้ แปด แปด หนึ่ง สี่ เจ็ดนะครับ ก็สำหรับผลที่ออกนะครับ งวดที่สี่นะผลที่ออก สามแปดแปดศูนย์หกนะครับ สามแปดแปด ศูนย์หกนะครับ ก็เข้าไปที่หลักหน่วยบนนะครับ งวดที่สี่ติดต่อกันนะครับงวดที่สี่ ก็มาดู งวดที่ห้านะครับงวดที่ห้า ได้นะครับ เก้า สอง ห้า แปดนะครับ สามศูนย์เก้านะครับ แล้วก็แปดเจ็ดนะครับแปดเจ็ด ก็เข้าไปที่ตำแหน่งตำแหน่งหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยบนอีกแล้วนะครับ หนึ่งหลักหน่วยบนนะครับ ห้างวดติดนะครับห้างวดติด แม่นนะครับสูตรนี้แอดเอาใช้มาจริงสี่ห้างวดแล้วนะครับ ก็มาดู งวดที่หกนะครับงวดที่หก งวดที่หก สามหก เก้า สองนะครับ สามหกเก้าสอง สามห้าสอง ออกสองศูนย์นะครับ ก็เข้าเป็นหกงวดติดนะครับ เข้าปักหลักหน่วยบนนะครับ หกงวดติดนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกงวดติดนะครับ หกงวดติด ก็ มาดูงวดที่เจ็ดนะครับงวดที่เจ็ด เจ็ด ศูนย์ สาม หก ที่ศูนย์หกนะครับ ศูนย์หก ลงล่างนะครับ เริ่มลงล่างแล้วนะครับ ลงล่างเป็นงวดที่หนึ่งนะครับ ก็มางวดที่ แปดนะครับ งวดที่แปดนะครับ อืมสี่ เจ็ด แล้วก็ศูนย์นะครับ ออกนะครับ สองสี่หก เก้าหนึ่งนะครับ ก่อนลงมาที่หลักหน่วยล่างนะครับหลักหน่วยล่าง หลักหน่วยล่างนะครับ มางวด ที่แล้วนะครับ ออกนะครับ สามสองสี่ ล่างออกสองหกนะครับ ก็เข้าไปที่ ตำแหน่ง หกล่างอีกแล้วนะครับหน่วยล่างอีกแล้วนะครับ ก็ปักหลักหน่วยล่างอีกแล้วนะครับ ก็สำหรับงวดนี้นะครับงวดนี้ทำได้ครับ ห้า แปด หนึ่ง สี่นะครับ ก็สำหรับผลที่ออกนะครับผลที่ออก ก็รอผลนะครับรอผล งวดประจำวันที่หนึ่งทับแปด ทับ หก แปดนะครับ อ่า เดี๋ยวจะเขียนนะครับลงให้ ลงให้ วัน ที่ ยี่สิบสองนะครับทับเจ็ด ทับ หก แปดเดี๋ยวเขาว่าแอดเมคเอานะครับ มี เอฟ ซี เขาว่ามานะครับแอดก็ เขียนลงวันที่ให้เลยนะครับลงวันที่ให้เลย จะได้แก้ข้อคอรหานะครับว่าแม่น หลังหวยออกนะครับ ก็มี เอฟ ซี นั่นมานะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับวันนี้ ก็ฝาก เอฟ ซี เข้ามาใหม่กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องนะครับ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ ก็ เอฟ ซี เก่าก็ฝากช่วยแอดดูโฆษณาให้จบด้วยนะครับ จะได้ มีสปอนเซอร์เข้านะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ จะมีรายได้นะครับ แล้วก็ การสนับสนุนช่องด้วยนะครับ เพื่อให้ทำคลิปดีๆให้ เอฟ ซี ได้ดูกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ